สวัสดีครับวันนี้ตามรอยป่านะครับ หลังจากที่ได้คุยกับญาติเมื่อวานที่งานเลี้ยง ก็ ญาติส่วนใหญ่จะบอกว่าบ้านป่าจริงๆนะอยู่ที่ถนนเจริญเมืองนะครับนี่คือถนนเจริญเมืองนะครับ นี่ ตรงนี้เมื่อก่อนนี้ จะเป็นที่บ้านของป่าครับ แต่ว่าเขาขายหมดแล้ว ให้เป็นปลูกตึกแถวให้เขาเช่ากันครับ ถนนเจริญเมือง ข้างหลังคือปั๊มปตท.แล้วก็โรงแรมดาราอยู่ตรงนี้เองเลยไปหน่อยเดียวเลยแยกนี้ไปหน่อยเดียวนะครับ นี่คือบ้านป๋าน่าจะใช่แล้วเพราะว่า ทุกคนยืนยันว่าเมื่อก่อนป๋าอยู่ที่นี่ครับ ถนนเจริญเมืองตอนนี้เป็นร้านดอกไม้ นี่มาบ้านป๋าแล้ว นี่ครับไฟมาแล้วไฟมาแล้ว หลวงพ่อก็เริ่มสว่างสวยงาม ได้หมดเลยครับได้หมดเลย สมาชิกใหม่ครับชื่ออะไรครับ
เปิ้ลค่ะ
เปิ้ลนะครับอยู่สกลนคร
ค่ะ
หรือไปกับกรุงเทพบ้าง
ไปสกลนคร
ไม่ไปดูแลกิจการ
เจ้าของร้านเจ้าของร้านบอกเจ้าของร้าน
ไม่ไปดูกิจการที่กรุงเทพบ้างหรือไง
แฟนอยู่ค่ะ
อ๋อชื่อร้านอะไรครับนี่
โคขุนกุนทองค่ะนวลจันทร์21
นี่ เราดูแลร้านที่นี่
<laughs> น้องสาวค่ะ
ใช่ไหม อ๋อที่นี่ชื่อร้านอะไรครับเหมือนกัน
อ่าสาขาฟาร์มฮักค่ะ
สาขาฟาร์มฮักอยู่ตรงไหนเอ่ย
ใช่ อยู่บ้านพลยังคำ
บ้านโพนยางคำเลยใช่ไหม
ค่ะ
มีเนื้ออย่างเดียวฮะ
มีเนื้อ
เนื้อวัวอย่างเดียว
มีหมูก็มีค่ะทะเลก็มี
น้ำลายไหล สัมภาษณ์ไปน้ำลายไหลไปเพราะผมเป็นคนที่กินเนื้ออยากกินเนื้อมาก
<laughs>
<laughs> ต้องไปลองของกรุงเทพของ
ของแท้ใช่ไหมคะ
สกลหน่อย เพราะที่กรุงเทพไปกินมาแล้ว ครับวันนี้ก็เลยมาเป็นครั้งแรกในชีวิตนะที่ได้มาปิดทองแบบนี้ใช่ไหม
<laughs> ใช่ค่ะ
เคยแต่ปิดทองตามวัดต่างๆแบบเป็นแผ่นเล็กๆ
ส่วนมากก็ฝังลูกนิมิต
แต่วันนี้บุญใหญ่เต็มๆเอาใช้นิ้วใช้นิ้วใช้นิ้ว
มันติด
องค์
ติดมือ
ไม่เป็นไรครับเช็ดมือดิมือเปียกมือเปียก
มือหนู
เอามือเช็ดเสื้อก่อนเพราะตรงนี้เราต้องเลอะ ชุดทำงานเราจะเลอะมาก ครับเริ่มงามครับแต่พระเนตรเนี่ย นี่คุยกับท่านเจ้าว่าเดี๋ยวให้เขียนใหม่เพราะว่า พระเนตรเดิมไม่สวยแล้วก็เล็กไปกว่า ปกตินะครับ
ไม่สมส่วน
ไม่สมส่วน ส่วนตรงนี้ก็นะนี่ ยังไงคุณ2 วันแล้วใช่ไหม
ค่ะ
บอกแม่บอกว่าทำอะไรอ่ะบอกที่บ้านมา
บอกค่ะ
แล้วเขาตกใจไหม อย่างนั้นเลยเหรอ เธอเข้าวัดได้ยังไงอย่างนี้ป่ะ <laughs> นี่ดีกว่าโจรนี่นะ โจรแท้นี่นะ บอกที่บ้านยังเอารูปให้ดูยัง
ยังครับยัง
ไม่กล้าบอกว่าทำไมอ่ะ
แกยังไม่ตอบแชทครับ
บอกบุญทำดีๆเนี่ยคุณจะบอกได้เลยไม่ต้องอาย เข้าใจไหม
ครับ
กี่คดีแล้ว กี่คดี งานตอน ครับเป็นไง happy ไหมมีความสุขไหมชีวิต ได้เห็นภาพสวยๆใช่ไหม บอกคุณครูนะบอกอาจารย์นะเนี่ย ในมหาลัยเนี่ยมีเราทำได้คนเดียวใช่ไหม ในราชภัฏเนี่ยราชอะไรราชมงคลหรือว่าราชภัฏ
ราชภัฏอีสานเอ้ยสกล
ราชภัฏสกลเนี่ยนี่เราคู่นี้ทำได้คู่เดียวนะ คะแนนต้องไม่เหมือนใครด้วยเนี่ย เดี๋ยวสักครู่นะครับเมื่อปัดเสร็จแล้วดูว่าจะสวยงามขนาดไหน เอาละครับอุ้ยไม่ใช่ตึกนะ เมื่อกี้ในนามตระกูลพรหมสาขาใช่ไหมครับเอากล่าวสักหน่อยกล่าวสักหน่อย
อ๋อ รู้สึกดีใจนะคะ ที่หลานมาทำแบบนี้ ซึ่งแบบ บอกจริงเนาะแต่ก่อนเราก็ไม่รู้เนาะว่าคืออะไรอ่ะ แล้วยิ่งเห็นตัวน้อยนี่มาทำด้วยเนี่ยยิ่งปลื้ม ปลื้มแทน ปลื้มที่ในตระกูลมีแต่คนดีๆอ่ะเนาะโอเคค่ะ
ขอบคุณครับกันเลยสวยๆ นี่ครับ ทำบุญซื้อแผ่นทองมานะครับเราจะปิดทองพระแฝดฝาแฝดครับเดี๋ยวก่อนผมเห็นตรงนี้ครับ คุณยายค
คำพอง
ำผ่อง
คุณยายคำพองพรหมสาขาราชสกลนครพร้อมลูกหลาน คุณพ่อแสงคุณแม่สุ เมียครูควบมันบอก
อันนี้คือญาติทางไหนครับ
เมียครูควบ
ทางไหน ทางไหนทางไหน
ทางเขย อันนี้ทางเขยค่ะ ฝ่ายเขยเดี๋ยวถามยายครูอ๋ออันนี้ไม่ทราบเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ ในเนี้ย
เอ้ยเดี๋ยว
เอาละสิ
เราก็มาใหม่ได้เราก็เป็นคนเก่า
เอาละสิ <laughs> เอาละสิ
แม่นแล้วล่ะแม่นแล้วล่ะเพราะเขียนคำนี่จำได้ เนี่ย เนียนคำปูคาย
คุณย่าเขียนคำเนี่ย
ไม่บอกของเธอเนี่ยเขียนคำเนี่ยเขียนคำนะเนี่ยแหละญาติเธอแหละ
ปู่ค้าคุณย่าเขียนคำ
อ่า
ควบพรหมสาขานุสคอและญาติทุกคน
นั่นแหละ อาจารย์ควบเนี่ยเป็นสามีคุณยายคำพอง
อ๋อ 537
อ่า อ่า
โอ้เมื่อสร้างดีไว้
อืม
อีกสักครู่นะครับเมื่อน้ำยาแห้งแล้วเราจะทำการปิดทอง
A few moments later.
ครับกำลังทำการปิดทองนะครับโดย เด็กชายกิติภพ ครับผมสาธุครับสาธุครับสาธุครับ นี่ครับ พระพุทธรูปฝาแฝดวัดโพชัยนะครับ ลุงชื่ออะไรครับ
ชื่อตากะลอนครับ ครับ
หันหน้ามาผมหันหน้ามาผม
ครับ
หันหน้ามานี้ ลุงอยู่นี่ตั้งแต่เกิดใช่ไหมแล้วได้เห็นหลวงพ่อที่แต่แรกเลย
ครับ ครับ
เดิมนี่ท่านอยู่ตรงไหน
ตรงไหนมันถ้าสมัยก่อนเขาเรียกว่าสิมนะโบสถ์นะ
สิมใช่โบสถ์คือสิม
ตรงนี้ตรงไทรเนี่ย
เดิมที่เป็นโบสถ์เป็นสิมก่อนใช่ไหมเล็กๆเล็กๆมีสององค์อยู่สององค์เลย
ครับตรงนี้ ครับ อืม ครับ
แล้วไงต่อครับ
แล้ว
แล้วย้ายไปไหนอีก
ย้ายขึ้นมาบนศาลากันไปตะก่อนนะหลวงพ่ออุ่มสมัยนั้น
เจ้าวาด
เจ้าวาดสมัยนั้นหลวงพ่ออุ่มมรณภาพแล้วก็ ให้ท่านสร้างศาลานะ แล้วก็ย้ายขึ้นมาอยู่นี่
แถวนี้
ศาลาตรงนี้ตรงไม้ศาลาไม้
เป็นศาลาไม้อีก
แล้วหรือศาลาไม้นี่ ย้ายอยู่ศาลาไม้นู่นอีก
ตรงนู้นตรงโบสถ์เก่าโบสถ์ปัจจุบัน
ไม่ตรงนี้ตรงนู้นข้างรั้วตรงนู้น
อ๋อห้างนู้นเป็นศาลาไม้อีกย้ายนั่นอีกย้ายตอนย้ายยังไงช่วยกันแบกเหรอ
ครับ เอา รถเคนยก
อ๋อ เพราะท่านหนัก
ครับ
แล้วพอจะไปนู้นตรงนู้นปุ๊บใช่ไหม
ครับ
แล้วไปทางไหนอีก
แล้วก็เอามานี่แล้วมัน
นี่คือถ้าปัจจุบันนี้
ครับ
อ๋อ เคยมีปาฏิหาริย์หรือแบบท่านมีอะไรที่แบบคนเล่าเลยว่าขออะไรแล้วได้ไหม เพราะได้ข่าวว่าคนที่ยกมาเนี่ยถูกรางวัลที่หนึ่งเห็นเจ้าวาดเล่านะ รู้อะไรพวกนี้
รู้ แต่ถ้ายกมาเนี่ยถ้ามาบนมาบานอะไรเนี่ยเหมือนกับหลวงตาน้อยที่มาบวชที่นี่ คนไข้จะตายแล้วจองโรงจองอะไรไว้ศาลาไว้แล้วกลับปฏิหารว่า จะให้
ฟื้นแข็งแรง
ขึ้นมาได้มาบวชนี่อยู่เดี๋ยวนี้
เอาละ
ครับ
ทุกวันนี้ยังอยู่เหรอ
ครับยังอยู่ในวัดนี่แหละ
อุ้ยลูกไหนเนี่ยอยาก
ได้ท่าน ไม่สบาย
แต่อายุมากไงอายุมากไง
อายุเดี๋ยวนี้ก็75แล้ว
ตอนเนี้ย นะ แต่ว่าวัดนี้ก็แต่วัดนี้เป็นวัดโบราณใช่ไหมวัดเก่ามาก
ครับ เก่า
แหมแล้ว เขามีได้ทราบประวัตินะว่าสององค์นี้เป็นยังไงมีใครเล่าให้ฟังไหม ถ้าไม่อ่านอ่ะสมมติถ้าผมไม่ได้อ่านอ่ะ
ผมไม่ได้อ่านไม่ได้นั่น
มีใครเล่าให้ฟังว่าเฮ้ยพระหลวงพ่อสองรูปนี่มายังไงพอรู้ไหม
มัน ไม่ค่อยถามคนเฒ่าคนแก่
แล้วอยู่วัดนี้ตั้งนานตั้งแต่เกิดแต่ไม่รู้เรื่องวัดเลย
อยู่นั่น
น่าตีจริงๆเชียวนะ
ครับ เขาเจ้าวัดสององค์แล้วนี่อยู่นี่
ใช่ไหม
หลวงพ่ออุ่มกับมหาวลี
ก็ยังไม่รู้เลยไปหามาเดี๋ยวคราวหน้าผมจะถาม
ครับ
โอเคขอบพระคุณครับขอบคุณครับ
ครับครับ ครับ
ครับกำลังปิดทองนะครับปิดทองให้สวยงาม อุทิศส่วนกุศลให้กับตระกูลพรหมสาขาณสกลนครทุกท่าน ทั้งที่มีชีวิตอยู่และดับสูญไปแล้ว หรือลูกหลานพรหมสาขาณสกลนครนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเมื่อปิดทองเสร็จแล้วจะสวยงามขนาดไหน งานปิดทองครับ เริ่มมาเป็นรูปเป็นร่างแล้วจะเต็มองค์แล้วนะครับ ครึ่งองค์แล้ว สวยงามใกล้สวยงามแล้วหลวงพ่อยิ้ม ยิ้มแฉ่งยิ้มแฉ่ง ต่อไปกำลังทำการลงน้ำยา ตรงพระหัตถ์นะครับ อากาศร้อนมาก องค์หลวงพ่อก็อุ่นๆทำให้น้ำยาแห้งเร็ว กว่าปกติ เราไม่สามารถลงได้ทั้งองค์นะครับทีเดียวทั้งองค์ไม่ได้เพราะว่า ปิดกันอยู่สองคน
พระสองพี่น้องโดยสองพี่น้อง สุดท้ายก็เหลือกันอยู่สองพี่น้อง
ไม่เป็นไรเราทำให้ วิญญาณของตั้งแต่พญาประจันตประเทศเนี่ยเจ้าคุณจันทร์ อุทิศส่วนกุศลให้พรหมสาขาณสกลนครและ เครือญาติทั้งหลายที่พวกเราไปแต่งงานด้วยที่ไปขอใช้นามสกุลนะครับ พรหมสาขาก็จะเปลี่ยน ถ้าเป็นผู้หญิงจะเปลี่ยนนามสกุลไปแล้วแต่
และทุกท่านที่มีความเนื่องกันกับตระกูลพรหมสาขา
ฝ่ายชาย ฝ่ายชายเราเสียเปรียบไปเยอะมาก เพราะว่าส่วนใหญ่พรหมสาขาจะมีแต่ผู้หญิงใช่ไหม ใช่ไหมอุ้ย
ใช่
เมื่อวานไปงานเลี้ยงครับ ฝ่ายชายที่เป็นเขยครับนั่งกันนิ่ง คุยกันที่โต๊ะ ฝ่ายสาวที่เป็นพรหมสาขาเต้นกันไม่หยุดร้องเพลงกันไม่เลิก มันคือเลือด สายเลือดของตระกูลเราเป็นศิลปินนะครับเห็น มีผู้หลักผู้ใหญ่ท่านหลายท่านได้บอกไว้ว่า ตระกูลเราเป็นศิลปิน อยู่ในสายเลือดโอ้โห เรื่องร้องรำทำเพลง ไม่ยอมใครกันส่วนฝ่ายชายก็จะบอกว่า ตระกูลเราจะขี้เมากันทั้ง <laughs> คนสาขาจะขี้เมา ป่าก็จะบอกว่า จริงๆแล้วสมัยก่อนนี่พอท่านเจ้าคุณจันทร์ไปตรวจที่ไหนก็ตามไปตรวจงาน ก็จะมีเขาเรียกว่าผู้ดูแลใช่ไหม
ผู้ติดตาม
ผู้ดูแลดิ
เอาผู้ดูแลผู้ดูแล
ไปบ้านไหนก็
อ่า
ใครที่มีผู้หญิงสาวๆก็จะ ให้เป็นผู้ดูแลนะครับ เขาผู้ดูแลคงจะเข้าใจเลยครับว่าหมายถึงอะไร แล้ว พอไปถึงเรือนใครก็ต้อง มีเหล้ายาปลาปิ้งมาต้อนรับ ไอ้ทางเราถ้าเมื่อไปถึงเรือนเขาเนี่ย ไม่กินก็จะหาว่ารังเกียจใช่ไหม ไปบ้านไหนก็จะ เอาสุรายาเมา เหล้าขาวสาโท มาต้อนรับนะครับ เห็นป๋าเราบอกว่าสมัยก่อนเนี่ย พอท่านเจ้าคุณไปที่ไหนปุ๊บก็จะมีผู้ติดตามของทางเราของทางพรหมสาขา อย่างเช่นลูกหลานทั้งหลายก็ที่ตามไปนะครับ ก็จะกินแทน เพราะว่า ท่านเจ้าคุณกินมาหลายบ้านแล้วก็เอาเนี่ยไม่เป็นไร กินแทนกินแทนกลายเป็นเมาแทน พรหมสาขาก็เลยส่วนหนึ่งก็จะ ขี้เมานะครับ ขี้เมาแล้วก็ส่วนเรื่องเจ้าชู้นี่ เดาว่าครับเดาว่า สมมติ บ้านนี้มีหลายสาวมีลูกสาวหลายสาว ก็ ต้องดูแลกันหลายคนนะครับสมมติทีมที่คุณจันทร์ไปหลายคนก็ ดูแลกันหลายคนแล้วดูแลไปดูแลมาก็ใจอ่อน <laughs> ใจอ่อน
อุปถัมภ์
อดอุปถัมภ์ค้ำชูด้วยความเป็นสุภาพบุรุษครับเรา เมื่อเรา อะไรปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องดูแลไม่ทอดทิ้งนะครับ
จากเข้ามาดูแลกลายเป็นเราดูแลเขาซะ
ก็เลยกลายเป็นว่าผมทำไมผมสาขาเจ้าชู้จัง ไม่ได้อยากเจ้าชู้แต่ด้วยความจำเป็นครับ
อันนี้คือ defend ตัวเองว่ะพี่
ไม่อันนี้ป๋าเล่าให้ฟัง ป๋าเล่าว่าก็ต้องดูแลถูกไหมเขาก็ส่งลูกส่งหลานมาให้ดูแลเราอย่างเงี้ย เราไปสมมติเราเป็นผู้ชาย5 คนก็ส่งผู้หญิงมาดูแลเรา5 คน แล้วเราจะดูดายละทิ้งเขาเลยเหรอใช่ไหมมันเราไม่ได้ไปวันเดียวกลับนี่ กว่าจะเดินทางนะกว่าจะรอแลไปถึงสมัยก่อนมันเดินทางลำบากเดินทางด้วยช้างเดินทางด้วยม้าเงี้ย ไปถึงก็กว่าจะพักผ่อนถึงเรือนกว่าจะตรวจงาน ในทั่วเขตหมู่บ้านนั้น ก็สมมติ7 วันโอ้โห7 วันนี่ นะนอนเจอกันเจอ7 วันนี่ ไหวไหมอุ้ย เห็นไหมเนี่ยดูหน้าเราก็รู้แล้วว่าคิดยังไงอยู่ มันก็เป็นไปได้ที่ กลายว่าตระกูลพงสาขาทำไมเจ้าชู้จังขี้เมาจัง อันนี้ป๋าเล่านะครับป๋าเล่าว่าก็เพราะเหตุอย่างนี้เองคือ โดยสรุปคือเราเป็นสุภาพบุรุษนะครับ ไปไหน เมื่อเขามีจิตใจดีมาต้อนรับเราเราก็ ยินดีรับความปรารถนาดีของเขา
อนุเคราะห์
นะครับ ก็เลยบางคนก็ จะมีภรรยามา7 คนบ้าง สองสามคนบ้าง แต่ไม่ใช่จังหวัดเดียว <laughs> ไม่ใช่อำเภอเดียว ไปตรวจที่ไหนก็ มีคนดูแลที่นั่นฮะเราก็อดใจอ่อนไม่ได้ อันนี้ผมไม่ยืนยันนะครับ ว่าจะเป็นจริงตามที่ป๋าเล่าไหม <laughs> เพราะเรามารุ่นหลังเราไม่ได้ไปต้องไปตรวจงานตามหมู่บ้านต่างๆ เหมือนสมัย ท่านเจ้าคุณจันทร์นะครับ แต่ก็เห็นพอจะเห็นภาพแล้วว่า เขาเรียกว่าอะไรครับ DNA ของ ความใจอ่อนนะฮะ ของตัวของ
ความเป็นสุภาพบุรุษ
สุภาพบุรุษของผู้ชายของพรหมสาขาเนี่ย มันส่งต่อกันมาเป็นรุ่นต่อรุ่น
อยู่เฉยๆก็มีเสน่ห์
เป็นรุ่นเป็นรุ่น โดยตัวเองก็ประสบพบมาหลายเจ้าหลายรุ่นเหมือนกันนะครับ หลายคนไม่รุ่นหลายคนเงินก็เลยเข้าใจว่าอ๋อ มันมีอะไรบางอย่างที่ อยู่ในสายเลือดของเรานี่เอง เราไม่ใช่พวกขุนแผนเราไม่ต้องพกพระขุนแผนนะครับแต่เราก็ เหนื่อย เหนื่อยกายเหนื่อยใจแทนที่จะมาต้อง ใหม่ๆเขาดูแลเราพอสักพักหนึ่ง เราก็ต้องดูแลเขาบางทีก็กลายเป็นลูกอยู่ในโอวาทอย่างดีก็มีผู้ชายพรหมสาขาหลายคนนะครับ <laughs> แล้วเราต้องดูแลกลายเป็นอยู่ในโอวาทเลย เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันกำลังทา พระฝาแฝดครับพระพุทธรูปฝาแฝดอยู่สองพี่น้อง เดี๋ยวเราจะดูว่าเมื่อเสร็จแล้วจะเป็นอย่างไร จบเกร็ดของตระกูลพรหมสาขาไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวนึกออกจะเล่าใหม่ครับ